สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาส่ง ย่าสั่งเสาวรสไว้ เดี๋ยวย่าจะเปิดกล่องเสาวรสก่อน ว่า ว่าเป็นไงว่า อืม ผ่าเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ผ่าสิ เออ เปิดเรียบร้อยแล้ว อืม เป็นเสาวรสย่าชอบกินไง สดเลยค่ะ เขาส่งเร็วมาก สั่งเว้นวันเดียวเองถึงอะเกลี่ อืม ในย่าก็มี ย่าบอกว่า อ้าว เขายกมาให้หน้าบ้าน ย่าก็บอกว่า มาส่งของเหรอ ไม่ใช่ครับ ส่งพัสดุ เขาว่าอย่างนี้ ย่าก็ เอา เขาบอกไม่เหมือนกันนะครับ คำพูด ส่งของก็คือส่ง ส่งแบบของไม่ดี ถ้าส่งพัสดุก็คือส่งพัสดุครับ <laughs> ก็ว่าอย่างนี้ก็บอกย่า เออ ย่าก็เออ พูดผิดไป ย่าก็เออ มาส่งของเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นเสาวรสสดๆเลยเนี่ย เออ มันส่งเร็วว่ะ เขาเก็บจากต้น ลูกใหญ่มากอ่ะ สามโลร้อย เนี่ย สามโลร้อย ลูกใหญ่มาก เออ อย่างนี้ค่อย ค่อยแบบ อืม ชื่นใจหน่อย ของเขาสดทั้งนั้นเลย แล้วลูกใหญ่มาก เออ ถูกใจเลยค่ะ อืม ไม่เหมือนเคยส่งมา อันนี้ย่าไปเจอไง เขาขึ้นกระเด้งมาในเว็บไซต์ อันเนี้ยมันจะอร่อยอ่ะ ข้างในเดี๋ยวย่าจะลองผ่าดูสักลูกนี้ ว่าข้างในจะเป็นยังไง เนี่ย ถ้าเหลืองจะจัดอย่างเงี้ยคงจะอร่อย ไอ้ม่วงม่วงเงี้ย ไม่ใช่เหลืองเลย เนี่ย อย่างเงี้ย นี่เก็บจากต้นและสดเลยอะเนี่ย หัว หัวยังจุก ยังเขียวอยู่เลย ยังไม่ลืมต้นนะ คงจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรอก คงจะเปรี้ยว เปรี้ยวนำอ่ะ เดี๋ยวย่าจะผ่าลูกโตๆเนี่ย จะลองผ่าดูสิ อืม ย่าจะลองผ่าดู ว่าเป็นไง วันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ลอง ว้าว เยอะมากเลยค่ะ ผ่าออกมา สวยมากเลยค่ะ น่ากินสุดฤทธิ์เลยค่ะ นี่ โอ้ ถ้าลูกแบบสีแบบนี้นะ น่ากินมากค่ะ นี่ย่าไม่ได้ตั้งกล้องอะ ย่าถือไปมือหนึ่งเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวลองซดดูสิ อือหือ เปรี้ยวไงเขายังไม่ลืมต้นเปรี้ยว แต่ต้องใส่เกลือหน่อยมันจะหวานหรือทำพริกเกลือ พริกเกลือแล้วหยอดหยอดแล้ว แล้วจะอร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องทำพริกเกลือหน่อยแล้วพริกป่นน้ำตาลเกลือ ก็ใช้ได้แล้ว โหยเยอะมากอย่างเงี้ยย่าชอบมากเลย ต้องทิ้งไว้ให้เขาลืมต้นหน่อย มันก็จะหวานอีกนิดนึงอืม ดีมากเลย เออละสวนนี้เอออ่า เว็บไซต์นี้เขาดีหน่อยเออสั่งของดีมาให้เอาของดีมาให้เลยเดี๋ยวเที่ยวหน้าก็ซื้อเขาใหม่ อืม ย่าชอบกิน เสาวรสเนี่ยชอบมากซื้อมาตั้งเก้าโลนะ ค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ย อืมแต่เออเขายกมาให้ถึงบ้านนะ อืม อืม ต้องรอว่าให้ลืมต้นเยอะๆอ่ะ อันนี้ผ่ามาสองลูกลูกนี้ ลูกนี้แห้ง แต่ก็เนื้อน้อยหน่อยลูกนี้มันก็คงต้องมีบ้างอ่ะ เนื้อน้อยเนื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมผ่าสองลูกไง อืม ย่าก็กินหมดแหละ สดๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีนี่ ไม่มีแห้งเลยใช้ได้อืม อันนี้ใช้ได้เลย เออย่าถูกใจเลยอ่ะ เพราะย่าชอบกินเสาวรส ก็คิดค่าส่งด้วยอะไรด้วยค่าส่งร้อยหนึ่งเออก็ตกละโลละละเออละสี่สิบบาท สี่สิบกว่าบาทนิดๆ สี่ห้าไม่ถึงอ่ะโลสี่ห้าบาทไม่ถึง แต่ว่า ค่าส่งสักร้อยหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วมันสามโลร้อยอ่ะเขาก็ขายไม่แพงเพราะลูกใหญ่มากอ่ะ อืมชอบมากเลยอ่ะ สีก็สวยอ่ะ เนี่ยต้องเอาไว้ให้ลืมต้นสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็กินจะ แล้วถวายเดี๋ยวถวาย ถวายพระหน่อยเพราะย่าชอบกินนี่ลูกนี้น้ำสวยเป็นมันเลยเนี่ย หืมเขาปลูกเก่งมากเลย ย่าเคยปลูกนะแต่เขาไม่ออกดอกมีแต่ต้นมีแต่ใบ พอเสร็จแล้วใบโทรมก็ไม่มีลูกให้กินไม่รู้เขาเป็นไรอากาศแถวบ้านย่ามันไม่ดีมั้ง อืมมันไม่มีดอกไม่มีลูกได้แต่งาม เสียงหลานดังลั่น เสียงหลานดังลั่นต้องดุ เออ เออลูกนี้สวยสวยหมดเลยทุกทุก ทุกลูกเลยอ่ะสดหมดเลยอ่ะไม่เหี่ยวอ่ะอือหือดีมากเลยไม่รู้เขาอยู่แถวไหน ย่า เดี๋ยวเขาบอกให้ให้ถ่ายส่งมาให้เขาดูหน่อย เออเดี๋ยวจะเอาคลิปเนี้ยถ่ายส่งมาให้เขาดู อืมแต่ย่าชอบกินไง เดี๋ยวพวกนี้ขึ้นหิ้งพระหน่อย เออลูกสดๆสวยๆอย่างเงี้ย ลูกนี้แบบชอบเลยอ่ะ เอาไว้ถวายพระพุทธหน่อย อืม แบบเป็นมันอ่ะ เป็นมันเนี่ย ถ้าลืมต้นนะเขาจะหวานนะเนี่ย ทีนี้เก็บใหม่ๆเขายังไม่ลืมต้นก็ยังไม่หวานหรอก ยังเปรี้ยวนำอ่ะ แต่พอเอาไว้ให้สัก สักพักนึงให้เขาลืมต้นแล้วมันก็จะเปรี้ยวหวานอ่ะ แต่ใส่เกลือใส่พริกเกลือหน่อยอร่อย ถ้าไม่มีพริกเกลือแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อย ให้รสมันตัดกันอ่ะ มันก็จะอร่อย อืม เมื่อก่อนนี่ย่ากินไม่เป็นหรอกนะ พอมาพากินครั้งแรกย่าว่า ลูกอะไรเนาะไปกินไส้กินเม็ดมัน เสร็จแล้วพอมากินเขาติดใจอ่ะ อืม ต้องรอมันเหี่ยวหน่อย มันสดไป อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ถึงจะกินอร่อย อืม ผลไม้ทุกอย่างอ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่รอให้เขาลืมต้นก่อนนะ มันก็จะไม่ ไม่อร่อยอ่ะ ไอ้ลูกนี้ ก็ลูกกลางๆ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ก็ ก็สวยหมดแหละ อืม ผ่านถือว่าร้านนี้ผ่าน ผ่านอยู่ เดี๋ยวดูลูก ลูกนี้ก็เป็นมันแต่ลูกเล็ก ก็ยังไม่ลืมต้นเหมือนกันแหละ อืม ใช้ได้อยู่ เขาสวน คงกับสวนเสาวรสน่ะ แล้วเร็วมากอ่ะ วันเดียวอ่ะ สั่งวันคืนวันศุกร์ ย่าสั่งกลางคืนไง คืนวันศุกร์ แล้วพอ ไม่เว้นวันเนี่ย วันนี้เพิ่งวันเสาร์เองอ่ะ เออ สั่งคืนวันศุกร์ ก็ได้แล้ว อืม เว้นวันหนึ่ง เว้นวันหนึ่ง เออ ไม่ใช่คืนวันศุกร์ไง ย่าก็ลืม มันสั่งตอน ตอนกลางคืนอ่ะ พอย่ามาดูเว็บไซต์ตอนกลางคืนไง มันเด้งขึ้นมา ย่าก็เลย อ้าว ดูหน่อยผลไม้ย่าชอบกิน สงสัยจะเป็นคืนกลางคืนวันพฤหัสน่ะ ประมาณสองสามทุ่มมั้งย่าสั่งไป แล้วเว้นวันศุกร์ แล้ววันนี้วันเสาร์มา เออ เว้นวันเดียวถึงเลยอ่ะ แต่ค่าส่งตั้งร้อยหนึ่งนะ ไม่ใช่ค่าส่งถูก <laughs> เออย่า เดี๋ยว ถ้ามีผลไม้อื่นก็จะสั่งอีก เออ ก็รอ เดี๋ยวจะลองกินที่ผ่าสองลูกเนี่ย อันนี้เยิ้ม อันนี้เยิ้มมาก เอาเกลือมาโรยหน่อยก็โอเคแล้ว น้ำหกเอียงปะ มันมีน้ำด้วยนะ น้ำเนี่ยอร่อยเปรี้ยวหวาน อืม ย่าชอบอ่ะ วันนี้ก็มาเปิดกล่องพัสดุ เออ เป็นเสาวรส เออ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ มากินเสาวรสกันนะคะ อืม เดี๋ยวเอาเกลือมาโรยกินสักสองลูก อืม ที่ผ่าเนี่ย อืม วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ อืม สวยงามเลยค่ะ ลูกนี้เยอะมาก